เดี๋ยวสิพาไปลักบักมะเขือยายทวดอีกพี่น้อง ไปดูกันเลย นี่กับพริกพริกขี้หนูสวน ดกมากมากเลย ลาวบ่อยู่พี่น้องลาวบ่อยู่ อยากค่ะ ใครอยากได้พริกเผ็ดๆหอมๆพริกขี้หนูสวนยายทวด สั่งได้นะจ๊ะ สั่งได้เด้อค่ะไว้หลายอย่าง อันนี้ก็สงสัยกระเจียวด้วยนี่ ต้นกระเจียว ต้นใหญ่มากแซ่บเผ็ดนัวเผ็ดคักเผ็ดแน่นี่ ยายปลูกอีหยังก็แซ่บเบิด บักเขียก็กรอบปล่อย ไว้หลายอย่าง อันนี้ก็สงสัยกระเจียวด้วยนี่ ต้นกระเจียว ต้นใหญ่มาก พามาชมสวนน้ำพุด มะเขือยายทวดก็กำลังเป็นหน่วย ถึงมะเขือถึง พริกนะคะ เอาพี่น้องบักพริก ยายทวดปลูกไว้พี่น้อง นี่ล่ะค่ะพริก ยายทวดพริก เลาะสวนค่ะ อันนี้ก็ น้อยนา อันนี้ก็น้อยหนู มีหมดทุกอย่างค่ะค่ะ ใครอยากได้พริกเผ็ดๆหอมๆพริกขี้หนูสวนยายทวด สั่งได้นะจ๊ะ สั่งได้เด้อค่ะอ่าน้อยหนาน้อยหนูแล้วก็ ละกอ เศรษฐกิจพอเพียงพืชผัก ในสวนครัวนี่ ลักพริกขี้หนูยายทวดก่อน ไปตำแจ่ว เผ็ดเป็นตาหน่ายเด้อนี่พี่น้องเผ็ด เม็ดน้อยๆแต่เผ็ดเผ็ดเด้อค่ะ ขอบอก เลาะสวนยายทวดค่ะมื้อนี้ เราปลูกปลาทูพี่น้องมะเขือยายทวด งามคัก ยายทวดบ่อยู่ ลักเก็บพริกยายทวดไปตำแจ่ว มีแต่พริกเลยจ้า เลย ดอกกระเจียว อันนี้มะเขือ มะเขือยายทวดพี่น้องอ่าน้อยหนาน้อยหนูแล้วก็ ละกอ เศรษฐกิจพอเพียงพืชผัก ในสวนครัวเลย ดอกกระเจียว อันนี้มะเขือ มะเขือยายทวดพี่น้องนี่ ลักพริกขี้หนูยายทวดก่อน ไปตำแจ่ว เผ็ดเป็นตาหน่ายเด้อนี่พี่น้องเผ็ดพามาชมสวนน้ำพุด มะเขือยายทวดก็กำลังเป็นหน่วย ถึงมะเขือถึง พริกนะคะ อ่าน้อยหนาน้อยหนูแล้วก็ ละกอ เศรษฐกิจพอเพียงพืชผัก ในสวนครัว เบิ่งเม็ดพริกพี่น้องเบิ่งเม็ดพริกเม็ดน้อยๆดกดก ปลูกพริกอีหยังค่อยได้ดกคักแท้ยายทวดเอ้ย เม็ดน้อยๆแต่เผ็ดเผ็ดเด้อค่ะขอบอก เลาะสวนยายทวดค่ะมื้อนี้ เราปลูกนะคะ ใครอยากได้พริกเผ็ดๆหอมๆพริกขี้หนูสวนยายทวด สั่งได้นะจ๊ะ สั่งได้เด้อค่ะขี้หนูสวน ดกมากๆเลย ลาวบ่อยู่พี่น้องลาวบ่อยู่ ยาน้อยหนาน้อยหนูแล้วก็ ละกอ เศรษฐกิจพอเพียงพืชผัก ในสวนครัวเนี่ยคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปค่ะเอ้ยพุ่น ดกใส่แยะเลยดกคักดกแน่เบิงเบิงพี่น้องเบิง ดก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 พริกขี้หนูสวนไว้หลายอย่างอันนี้ก็สงสัยกระเจียวด้วยนี่ต้นกระเจียว ต้นใหญ่มากเลยพุ่น ดกใส่แยะเลยดกคักดกแน่เบิงเบิงพี่น้องเบิง ดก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 พริกขี้หนูสวนเลย ดอกกระเจียว อันนี้มะเขือ มะเขือยายทวดพี่น้อง เม็ดน้อยๆแต่เผ็ดเผ็ดเด้อค่ะขอบอก เลาะสวนยายทวดค่ะมื้อนี้ เราปลูกเอาพี่น้องบักพริก ยายทวดปลูกไว้พี่น้อง นี่ล่ะค่ะพริก ยายทวดพริกเลย ดอกกระเจียว อันนี้มะเขือ มะเขือยายทวดพี่น้อง แซ่บเผ็ดนัวเผ็ดคักเผ็ดแน่นี่ ยายปลูกอีหยังก็แซ่บเบิด บักเขียก็กรอบพลอยยายทวดบ่อยู่ ลักเก็บพริกยายทวดไปตำแจ่ว มีแต่พริกเลยจ้า ไว้หลายอย่างอันนี้ก็สงสัยกระเจียวด้วยนี่ต้นกระเจียว ต้นใหญ่มากเอาพี่น้องบักพริก ยายทวดปลูกไว้พี่น้อง นี่ล่ะค่ะพริก ยายทวดพริกพี่น้อง ลูกสวยมากๆเลย ลักจักสามลูกกับพ่อไปกินกับน้ำ พริกนี่ ลักพริกขี้หนูยายทวดก่อน ไปตำแจ่ว เผ็ดเป็นตาหน่ายเด้นี่พี่น้องเผ็ดนี่พี่น้อง ลูกสวยมากๆเลย ลักจักสามลูกกับพ่อ ไปกินกับน้ำพริก พามาชมสวนน้ำผุด มะเขือยายทวดก็กำลังเป็นหน่วย ถึงมะเขือถึง พริกนะคะ ยายทวดบ่อยู่ ลักเก็บพริกยายทวดไปตำแจ่ว มีแต่พริกเลยจ้า ขี้หนูสวน ดกมากๆเลย ลาวบ่อยู่พี่น้องลาวบ่อยู่ ยายปลาทูพี่น้องมะเขือยายทวด งามคัก เลย ดอกกระเจียว อันนี้มะเขือ มะเขือยายทวดพี่น้อง มามาพี่น้องมื้อนี้สิพาเลาะสวน หาเก็บพริกเก็บบักเขือ ยายทวดปลูกไว้ มาเบิ่งบักพริกลักปลาทูพี่น้องบักเขือยายทวด งามคัก นะคะ ใครอยากได้พริกเผ็ดๆหอมๆพริกขี้หนูสวนยายทวด สั่งได้นะจ๊ะ สั่งได้เด้อค่ะนี่พี่น้อง ลูกสวยมากๆเลย ลักจักสามลูกกับพ่อ ไปกินกับน้ำ พริก เม็ดน้อยๆแต่เผ็ดเผ็ดเด้อค่ะขอบอก เลาะสวนยายทวดค่ะมื้อนี้ เราปลูก เดี๋ยวสิพาไปลักบัก มะเขือยายทวดอีกพี่น้อง ไปดูกันเลยนี่กับพริกพริก กำลังเป็นลูกกำลังเป็นลูก กำลังเป็นลูก <laughs> มาลักบักเขือยายทวดกับบักพริกยายทวดจ้าพี่น้อง ขี้หนูสวน ดกมากๆเลย ลาวบ่อยู่พี่น้องลาวบ่อยู่ ยังไงคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปค่ะ แซ่บเผ็ดนัวเผ็ดคักเผ็ดแน่นี่ ยายปลูกอีหยังก็แซ่บเบิด บักเขือก็กรอบปล่อยนี่ ลักพริกขี้หนูยายทวดก่อน ไปตำแจ่ว เผ็ดเป็นตาหน่ายเด้นี่พี่น้องเผ็ด จากต้นพริก พี่น้องเบิง แซ่บเผ็ดนัวเผ็ดคักเผ็ดแน่นี่ ยายปลูกอีหยังก็แซ่บเบิด บักเขือก็กรอบปล่อย จ้าคลิปนี้กับพาชมสวน ให้เบิ่งพริก ขี้หนูหน่อยนะคะ ดกคักดกขี้หนูสวน ดกมากมากเลย ลาวบ่อยู่พี่น้อง ลาวบ่อยู่ ยากพี่น้อง ลูกสวยมากๆเลย ลักจักสามลูกกับพ่อ ไปกินกับน้ำพริก กำลังเป็นลูก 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 <laughs> มาลักบักเขือยายทวดกับบักพริกยายทวดจ้าพี่น้อง เลย ดอกกระเจียว อันนี้มะเขือ มะเขือยายทวดพี่น้อง นี่ ลักพริกขี้หนูยายทวดก่อน ไปตำแจ่ว เผ็ด เป็นตาหน่ายเด้นี่พี่น้อง เผ็ดยายทวดบ่อยู่ ลักเก็บพริกยายทวดไปตำแจ่ว มีแต่